อัปเดตข้อสอบปีล่าสุด A-level จีนออกอะไรบ้าง มาลองดูเนื้อหาภาพรวมนะคะ แล้วก็จำนวนข้อแล้วก็คะแนนเนาะเพื่อที่นักเรียน TCAS หกเจ็ด ทุกคนนะคะ จะได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเก็บคะแนน A-level จีนให้ได้มากที่สุดเพื่อพิชิตเป้าหมายคณะที่ใช่สาขาที่ชอบนะคะ มาลองดูตั้งแต่ part ที่หนึ่งเลยนะคะ part ที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบแปด นะคะ ก็จะวัดในเรื่องของคำศัพท์สำนวนจีนในชีวิตประจำวันนะคะ โดยแบ่งออกมาเป็น สอง part ย่อยนะคะ part แรกก็คือข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ เก้า นะคะ รูปแบบข้อสอบเนี่ยก็จะเหมือนกับข้อสอบ PAT จีนรุ่นเก่าๆนะคะ ก็คือให้เราเลือกเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องเหมาะสมกับบริบทหรือประโยคที่เขาให้มาให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นเนี่ยใน part ย่อยที่สองนะคะ ก็คือตั้งแต่ข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบแปด นะคะ ก็จะมาเป็นประโยคขีดเส้นใต้นะขีดเส้นใต้คำหนึ่งคำแล้วถามว่าใน choice ใดต่อไปนี้มีความหมายใกล้เคียงกับคำที่ขีดเส้นใต้มากที่สุดนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด สิบแปด ข้อ สามสิบหก คะแนนนะคะ จากนั้น part ที่สองเป็นเรื่องของการอ่านบทสนทนานะคะ ตั้งแต่ข้อที่ สิบเก้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ข้อละ สอง คะแนนก็จะเป็น สิบสี่ คะแนนนะคะ จากนั้น part ที่สามก็คือเรื่องของไวยากรณ์นะคะ ตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบหก ถึงข้อที่ สามสิบห้า นะคะ ทั้งหมด สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ จากนั้น part ที่สี่ค่ะ ก็คือความสามารถในการอ่านเนื้อเรื่องจับใจความนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ สามสิบหก ถึงข้อที่ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งในทั้งหมด สิบ ข้อนี้เนี่ย ก็จะแบ่งเป็นข้อที่ สามสิบหก นะคะ ก็จะเป็นการเรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ ก็จะเป็น cloze test นะ ก็คือให้เนื้อเรื่องขีดเส้นใต้ เว้นช่องว่างขีดเส้นใต้ แล้วก็ให้เราเลือกเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับตำแหน่งบริบทนั้นนะคะ จากนั้นข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สี่สิบห้า ก็จะมาเป็นบทความนะคะ ให้เราอ่านจับใจความให้ถูกต้อง จากนั้น part สุดท้ายค่ะ ก็คือ part ความรู้ทั่วไปนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อตั้งแต่ข้อที่ สี่สิบหก จนถึงข้อที่ ห้าสิบ นะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ ข้อละ สอง คะแนน คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนี้เนี่ย ครูพี่ซินได้รวบรวมเอาไว้ในคอร์ส เก้า step เก็บ A-level จีนเต็มร้อย ตั้งแต่ step ที่ หนึ่ง ถึง step ที่ เก้า นะคะ ดูตามแผนผัง roadmap นี้เลยก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่า step แรกเนี่ยเราเข้ามาเจอกันนะคะ ทุกคนเนี่ยนะจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ต้องวางแผนด้วยว่าในทั้งหมด ห้าสิบ ข้อนั้นเนี่ยนะคะ เราจะต้องเก็บในส่วนไหนและในแต่ละ part เนี่ยต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยเท่าไหร่เนาะ ฉะนั้นเนี่ยครูพี่ซินก็จะ ใช้ระบบ อาร์ พี เอ็ม นะคะเป็นตัววางแผนแล้วก็ตัวกำหนดเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ รวมถึงจะมีการสร้างนิสัยสู่ A-level จีน หนึ่งร้อย เต็มทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ มีครูพี่ซินคอยติดตามและดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ จากนั้นนะคะก็ไล่เรียงมา step ที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานภาษาจีนนะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การอ่านการแปลประโยค ทุกคนจะต้องสามารถแปลประโยคภาษาจีนให้เข้าใจ โดยการมองโครงสร้างภาษาจีนให้ออก เพื่อที่เราจะสามารถจับใจความหาคำสำคัญ และสามารถลำดับการแปลประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะ จากนั้นเนี่ย step ที่สาม part นี้เนี่ยเป็น part ที่ต้องให้ความสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของคำศัพท์สำนวนวลีจีนคำคล้ายต่างๆ เราต้องสามารถวิเคราะห์คำที่มีความหมายใกล้เคียงกันได้ รวมถึงถ้าเราไม่รู้คำศัพท์คำนั้นจริงๆเนี่ยเราจะมีเทคนิคอะไรในการไปเดาคำศัพท์คำนั้นเนี่ย ได้ใกล้เคียงโอเคไหมได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะเราสามารถเก็บคะแนนข้อนั้นได้นะคะจากนั้นเนี่ย step ที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคเห็นปุ๊บกาปั๊บเรื่องของคำเชื่อมยอดฮิตนะคะที่จะเจอในข้อสอบเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ข้อนะจากนั้น step ที่ห้าก็คือปูพื้นฐานเก้า grammar สู่การเก่งจีนนะคะใครที่ลงคอร์สนี้ครูซินก็จะมีแถมคอร์สปูพื้นฐานเก้า grammar สู่การเก่งจีนมอบให้ไปเลยอีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะให้เรากลับไปเตรียมตัวนะคะแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดใครเรียนกลุ่มสดเนี่ยเราก็จะได้ติวก็จะได้ถามคำถามแล้วก็มีครูพี่ซินคอยติดตามความก้าวหน้าส่วนตัวตลอดจนถึงวันสอบด้วยนะคะ step ที่หกตีแตกบทสนทนานะคะ step ที่เจ็ดรอบรู้จีนตามธรรมจีนนะคะ step ที่แปดคือการอ่านจับใจความนะเราจะอ่านอย่างไรโดยที่ไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมดหรือต้องรู้ศัพท์ทั้งหมดก็ได้นะคะและ step สุดท้ายก็คือตะลุยโจทย์ฟิตพิชิต A-level จีนเต็มร้อยพร้อมจำลองการสอบจริง ห้า ชั่วโมงเต็ม แล้วมาเจอกันในคอร์ส เก้า step เก็บ A-level จีนเต็มร้อย ร้อยกับครูพี่ซิน เจอกันค่ะ